สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมคนเดิมครับนาย Nomnam gamer วันนี้นะครับเราจะพามาเล่น Team Fortress 2นะฮะ ในอะไรวะด่าน beta นะฮะคือโอะไรวาวได้เพิ่มไอตัวเนี้ย grappling hook นะฮะสามารถปีนไปได้นี่ฮะมีสุดยอด นะครับ ใช้ได้อยู่นะ จริงๆมันก็เหมาะกับ Team Fortress ดีนะไอ้แบบเนี้ยนะฮะตอนนี้เราได้ออกไปแล้วผมได้เป็น snipe การเล่น snipe เกมนี้ไม่เหมือนเกมอื่นนะฮะคือต้องซุ่ม จะเหี้ยใช่เลยเนี่ยใช่เลยใช่เลย ใช่เดลิงเกอร์แน่นอนนะเดี๋ยวเราจะมาลองเสียงไอ้นี่กันนั่นไง ไอเด็กเวนไอเด็กเวนตายแล้วที เนี่ยสามารถปีนขึ้นไปได้ เอ้าตกมาเฉย ผมก็เคยใช้มาแล้วนะ เนี่ยแล้วเราก็ต้องขึ้นไปข้างบนครับ ว้าว วิวสวยดี นี่อย่างนี้ ในแชทอะไรวะบิช นี่แหละครับ เราสามารถไปมุมที่เราไม่เคยไปได้นะฮะอย่างเช่นมุมนี้นะ ดักรอยแม่งเลยตรงมุมนี้สุดยอดเลยเอาจริงๆฮะรั้วตรงข้างบนอะถ้าเป็น คุณสามารถเดินข้ามรั้วไปได้ฮะสุดยอดครับ เฮ้ยนั่นน่ะไอ้ spy กูจำหน้ามึงได้โอ้ย ป้ายทีมเราเยอะเกินไปเปล่าวะ แต่ลักษณะน่าจะเยอะเกิน เอ้ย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  sniper มันควรจะหาที่ซ่อนนะเว้ยโอ้ยนั่นไงกูว่าแล้วต้องหาที่ซ่อน เปลี่ยนคลาสเถอะไม่เหมาะใช่ ขอบอกก่อนนะครับว่า medic เป็นสายที่มีประโยชน์ที่สุดในทีมนะฮะ สามารถทำให้ทีมที่แพ้กลับมาชนะได้นะฮะแต่ว่าคนไม่ค่อยชอบเป็นเนี่ย ไม่รู้เป็นไรคือแบบคนเขาไม่ชอบเป็นแบบ เขาชอบบู๊กันมากกว่าไงเอ้ามันก็ลองคนหน่อยดี อยากได้หิวไหมเนี่ยโอเคเนี่ย คือระหว่างอ้าวนี่ คือระหว่าง heavy สองตัวถ้าสมมติว่า heavy เอ้า อะไรวะชิบหาย โอ้ heavy noob อ่ะ คือถ้าสมมติว่า heavy สองตัวมาเจอกันใช่ป่ะแล้วใครจะชนะ มันมีสองตัวสองตัวหนึ่งตัวมี medic อยู่ข้างหลัง อีกตัวหนึ่งไม่มีฮะคิดว่าใครชนะล่ะครับ แน่นอนฮะไอตัวที่มันมี medic อ่ะ เอ้ย spy ว่ะ เอ้ยใครตาย อ๋อมันเล่นทอด คิดว่าแบบโดนแทงหลังตายฮะไม่ใช่ เฮ้ยหิวให้ก่อนมันมาแล้วมันมาแล้ว ตายแน่นอนอย่าพึ่งตายนะนั่นไงคือแบบถ้าเรามี medic นะฮะกับทีมที่ไม่มี medic นะมันเห็นได้ชัดเลยว่า ใครจะชนะ ถึงอันนี้เขาจะเป็น F2P นะฮะเขาก็สามารถชนะได้ถึงเขาจะใช้ Back Burner ที่ นะฮะเก็บจริงๆนะครับว่าเกมนี้นะครับไม่ใช่เอา item มาใส่มั่วๆกันนะ คือเราต้องดูความสามารถของมันด้วยนะฮะใส่มั่วๆแบบไอเนี่ย อันนี้เอา Back Burner มาอะไรวะมาโจมตีข้างหน้าไม่ได้นะจริงๆ Back Burner ไว้สำหรับการโจมตีข้างหลังนะเหมือน spy อ่ะเหมือน spy นิดนึงแบบไปหลอยหลังอ่ะมันจะแรงมากนะครับ เฮ้ยชาร์จ ชาร์จแล้วบุกชาร์จแล้วบุกชาร์จแล้วบุก นั่นแหละเอ้า โหฆ่าไม่ได้ ลูปี เอ้ย หลังมึงอ่ะเอ้ยนั่นน่ะ Pyro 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 โอเคเราฮิวให้ Pyro แล้วนะครับ คือจริงๆ medic มันเหมือนจิตอาสาตัวหนึ่งนะฮะคือมันถ้าแบบมีก็ทีมอาจจะชนะได้มีเปอร์เซ็นต์การชนะได้ดีกว่านะฮะแต่ถ้าไม่มีเลยก็ ต้องใช้ความสามารถนะฮะความสามารถของแต่ละตัวส่วนมากคนไม่ชอบเล่น spy กันนะไม่รู้เป็นไร spy มันเป็นสายที่เล่นยากสุดแล้วเนี่ย คุณเห็นไหมฮะมีประมาณ3ตัวยืนอยู่คือจริงๆเกมนี้นะฮะ มันจะมีแบบ มีฝั่ง F2P กับP2P นะซึ่งมันใจนี่ มันก็บอกความสามารถไม่ได้หรอกว่าใครจะเก่งนะฮะ ผมเคยไปเจอ F2P ฮะ F2P นี่แบบ คือบางคนก็กากนะบางคนมันก็เทพเลยเอาจริงๆ Let's move อ่ะ G go G go G go จริงๆเราควรตาม heavy มากกว่านะเพราะว่าไอ้สายพวกนี้มันยังพอแบบยังพอรักษาตัวเองได้ แต่ heavy นี่แบบรักษายากมา อยู่ให้แล้วเพื่อน เนี่ยปืนมันจะมีความสามารถนะฮะแต่ละความสามารถไอ้ปืนที่ไอ้ heavy ตัวนี้ใช้อยู่มันคือแบบ ยังไงนะแบบเฮ้ย คือแบบมันจะแบบมีพ่นไฟระหว่างการยิงนะฮะสำหรับ สามารถป้องกัน spy ได้นะ spy ที่แบบมาแทงหลังอ่ะ คือจริงๆนะฮะเกมนี้นี่ไอ้ที่ผมพูดมาน่ะมันจะแบบดูแบบมันจะแบบบางคนก็คิดว่าจะคิดอะไรมากข้างหน้าวะก็เล่นเล่นไปก็ได้ ใช่ คือมันแล้วแต่นะฮะถ้าแบบเล่นเล่นไปก็ได้นะแต่ว่าถ้าอยากให้ทีมชนะก็ต้องซีเรียสหน่อยนะฮะ คือจริงๆอ่ะเกมเนี้ยมันเป็นเกม ที่ต้องใช้ความเป็นทีมเวิร์กสูงนะฮะ ใช้ความเผลอๆอ่ะผมรู้สึกว่าใช้ความเป็นทีมเวิร์กมากกว่า Counter Strike Global Offensive เนี่ยรู้อ่ะเอ้ยใช่ไหม อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมยังไม่ค่อยรู้อะไรกับไอ้ตรงนี้มากแทงแม่งเลยผมลืมบอกอ่ะมันคือ power up นะฮะ power up จะช่วยในการเล่นให้ มันแล้วแต่ความสามารถว่ะ คือบางอันก็ทำให้แข็งแรงขึ้นบางอันก็แบบ damage โหดขึ้นนะครับ นะฮะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ใช่ป่ะว่าไอเนี่ย Team Fortress นะฮะเป็นเกมเหมือนเทคนิคนิดนึง ใช้ความเป็นเทคนิคสูงนะครับถึงเกมมันจะดูแบบ เต้นๆแบบ แบบ สนุกสนานเฮฮาเอ้ย spy ให้กูหิวเลือดก่อนนั่นแหละเอา เฮ้ยใครมาวะรู้สึก คือมันใช้ความเป็นเทคนิคสูงนะฮะ คือคนไทยก็ใช่เข้าใจผิดไงแบบเป็นเกมฟรีก็ใครๆก็เล่นได้อะไรเงี้ย จริงๆมันแบบ คือถ้าคนเล่นไม่เป็นมันก็เล่นไม่เป็นเลยอะเอาจริง ไอ้ผมว่าเอ้ยอะไรวะ เอ้ย มึงเล่นอะไรวะ grappling hook ไม่อย่าเอา grappling hook มึงออกไป มาอีกแล้ว หน้าที่ของเราคือหิวเพื่อนนะฮะ medic ไม่ได้เป็นสายบู๊นะครับก็เป็นอาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้นะครับคนเลยไม่ค่อยชอบเล่นนะฮะจริงๆ I'm not fire โอเคโดนไฟนิดนึง โอ้ยเรา Uber ชาร์จได้แล้วอะลืมดูเลย ชาร์จใครดี Heavy อยู่ไหนหนอเอ้ยนั่นมัน spy ป่าวะดูไม่ออกน่ะไม่ใช่ spy เว้ยไอ้นี่ไปเลยจีโกจีโกจีโก จีโกจีโกเอาไม่โกล่ะ อุตส่าห์ได้ Uber มาแล้วนะเว้ย ตาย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  เล่นเป็นบ่อ บอกแล้วนะฮะว่าเกมนี้ต้องเล่นเป็นนะครับเล่นไม่เป็นนี่ก็ จะ fail แบบสุดยอดเลยอะ fail แบบอาจจะโดนเพื่อนร่วมทีมด่าหรือนินทาลับหลังนะครับ เฮ้ย ใช่ เฮ้ยใครมาหนอใช้ความเป็นเทคนิค พอๆกับโดต้าแต่เพียงแค่มันไม่ซีเรียสเท่าไง คือถ้าเป็นสมัยก่อนนี่แบบแบบมันจะไม่ คือทอสมันทำให้เกมมันดูเฮฮาขึ้นอ่ะจริงๆจริงเกมนี้มันเป็นเกมซีเรียสนะฮะ มันใช้ภาพการ์ตูนเนี่ยเลยคิดว่าแม่งไม่ซีเรียสคือผมเกลียดอย่างหนึ่งนะฮะคือเกลียดคนที่แบบไปด่า F2P อ่ะ ไปบอกว่าเขากากแต่จริงๆอ่ะ มันไม่กากไง มันก็แล้วแต่คนอ่ะบางคนอ่ะ F2P บางคนเป็นดีกว่า P2P บางคนอีกอ่ะ Pay to win เอ้ยไม่ใช่ทุยแบบคือแบบเกมนี้มันไม่ใช่ Pay to win นะมันไม่ใช่ PB ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ คือถึงคุณจะเติมแบบเติมของโหดขนาดไหนปืนสีทองใส่หมวกสวยนะฮะความสามารถก็เท่ากันนะครับ เฮ้ยตายว่ะ ทีมเราขาดแคลนคาร์ดอะไรบ้างขาด scout ลองเป็น scout ดิ เตอร์ เขาบอกก่อนนะครับ ว่าแต่ละคลาสมันจะเป็นยังไงนะ คือ Scout นะฮะ Scout มีความรวดเร็ว แบบ คือมันมีหน้าที่คือแบบหลอกล่อ ศัตรูนะฮะ หรือแบบทำให้ศัตรูมันแบบบึนมึนอ่ะ คือแบบเอาจริงๆก็เหมือนตัวล่อนะครับ Scout เป็นตัวล่อตัวหนึ่ง โอเค เรามีอาวุธประเภทนี้แล้ว จีโกจีโกจีโกคิวเดโมคิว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  มันรวดเร็วไง คือมันเร็ว มันเร็วแล้วถ้าเล่นไม่เป็นก็อย่างเงี้ยฮะ <laughs> เล่นไม่เป็นก็อย่างนี้แหละครับ โอเค ไม่ get อ่ะ อ้าว แล้วจะ teleport กลับมาเพื่อ ผมได้นี่แล้ว อะไรวะ ผมไปขอ trade กับคนอื่นเนี่ย แล้วเขาให้ Embracer มานะฮะ ผมยังไม่ลองเลยว่ะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวค่อยลอง ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ใครมา ใครมาเหยอ ใครมาเหยอ โอ้ย มีคนค้าง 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 มาดิมึง มาดิ เอ้าไอ้เหี้ย กูจะเล่นทออีดอก ไอ้เหี้ย F2P กูขอด่าอย่างหนึ่งถึงกูจะแบบ บอกว่า เอ้ย นะฮะ เราจะมาลองเล่น spy กันนะครับ เฮ้ย เปลี่ยนปืนแล้ว ปืนนี้ที่ผมอยากได้นะ คือแบบ ถ้าแบบ อะไรวะ มัน ปืนนี้มันใช้ความเป็นเคาน์เตอร์นิดนึงนะ คือต้องยืนนิ่งๆ แล้วค่อยยิงนะครับ เพราะว่าปืนนี้มันแบบมันจะแบบ คือมันจะแรงมากถ้ายิงที่หัว คือปืนอื่นมันเหมือนแบบ ไม่นิ่งอ่ะ ปืนอื่นมันจะแบบ เดี๋ยวผมขอแปลงตัวก่อน เราจะแปลงตัวอะไรดี Pyro ไม่ดีแน่นอนนะ ถ้า Pyro มันมาเห็นนี่มันหมั่นไส้แน่นอนนะครับ เราลองเป็น medic ของฝ่ายนู้นดู บินไปแล้ว วู้ สุดยอดเลย ผมจะเอาปืนไปยิงใครดีหนอ เรามี Deathslinger นะฮะ เราจะมาลองใช้ Deathslinger กันนะครับ เฮ้ยแต่ถ้าเจอ Pyro ไม่ไหววะ สวัสดีครับ Pyro นั่นไงมันตามกูจริงด้วย เอ้ยเอ้ย เอาไปเจอมันอีก เจอมันอีกเหรอ เจอมันอีกเหรอ เอามันจะตามมาหาพ่อมึงเหรอ ไอเด็กเวน คราวนี้เราจะลองเป็นใครดีหนอ เป็น Scout นี่ไม่เนียนนะฮะ คือมันจะแบบ คือที่มันไม่เนียนนี่แบบมันจะเห็นเท้าไง เท้ามันจะเดินช้าๆ จริงๆ Scout นี่แบบเดินขากว้างไง แต่พอเราไป spy แล้วไปแปลง Scout มันจะเห็นแบบ ขาแบบตึ๊ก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 เดินแบบน่ารักอ่ะ ดังนั้นผมจะเลือกเป็นไอ้นี่แล้วกัน Demoman นะครับ โอ้ยังไม่ได้รีวิวปืนนี้ให้ดูเลยอ่ะ โอ้ ปืนในตำนาน ปืนนี้ damage หนักมากนะยิงที่หัวแล้วก็แบบยืนนิ่งๆเลยนะไปยังวะ ไปยังครับพี่ไปยังผมกลัวเนี่ย โอ้โหมาตรงนี้เลยเหรออย่า โอ้ยโดนโดนโดนเจ็บ อย่าตามมาดิครับผมขอโทษนี่ มันก็มาจังวะ ไอ้คาวาอี้เนี่ยคาวาอี้ จำหน้าตัวไว้คราวนี้เราจะมาลองเปลี่ยนตัวกันบ้างเอ้ยเป็น engineer นะ ที่มันมี engineer ป่าวะ เอา medic เถอะ อย่างน้อยมันแบบเผื่อมีคนมาเชื่อใจไงแบบหันหลังให้อะไรเงี้ย scout มันนี่ว่ะ สวัสดีครับ จะยิงผมเหรอ จะยิงผมเหรอ <laughs> เพื่อเราฆ่ามันได้ก่อนเฮ้ยเราเป็นตัวล่อที่ดีนะเว้ย ถึงเราจะฆ่าคนไม่ได้เราก็เป็นตัวล่อได้นะ เขาบอกไว้ก่อนนะเกม Team Fortress นะไม่จำเป็นต้องฆ่าคนนะฮะ เพียงแค่แบบ ไม่จำเป็นต้องเก็บ kill อะไรเงี้ยแบบ เราเป็นตัวล่อให้คนก็ยังดีนะครับดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเอ้ย เอาอีกแล้วผมขอโทษเฮ้ยผมขอเก็บเลือด เฮ้ยไม่รู้ เฮ้ยเก็บเลือดเก็บเลือด เอ้าไม่ได้ สวัสดีครับ นี่เอ้ยเดี๋ยวมันใช้ลิงเกอร์วะ ใช้แน่นอนนั่นไงกูว่าแล้วใช้นี่ มันเยอะว่ะพวกเยอะเหรอ เยอะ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 ตายเลย ตาย ตายว้าวสุดยอด ตอนนี้เรามาอยู่ในด่านใหม่เซิร์ฟใหม่หมดเลยนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้รู้สึกจะเบื่อนะฮะค่อนข้างจะเบื่อเฮ้ยมาช่วยทีมเพื่อนทีมก่อน นั่นน่ะคนที่เรียกน่ะ เราต้องช่วยเขา ใครหนอ ใครหนอ เพื่อเราไม่มีฝ่ายบุกนี่หรอว่ามีแต่ engineer เนี่ย หิวให้แล้วกันเอ้าตายก่อนใช่ไหม ได้อย่าฆ่าเราเป็น medic เฮ้ยเราเป็น medic นะเว้ย เฮ้ยเขามีกฎอยู่ว่าถ้าแบบในสนามรบมีหมออ่ะห้ามฆ่ากัน อย่าฆ่าผมเลยผมเป็นผู้บริสุทธิ์ ผู้บริสุทธิ์ ผมเป็นแค่คนที่จะมาช่วยชีวิตคนนะ พ่อแม่บอกว่าให้ผมโตมาเป็นหมอผมได้เป็นหมอแล้วอย่าฆ่าผมเลยนะ เป็นหมอโอ้ยเจ็บ เจ็บครัช เอ้ย time has been add ว่า แอดร้านที่กินวันศุกร์อยู่ไหนวะ เฮ้ยแอด ตรงนั้นมียูเบอร์เอ้ย ตาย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 อยู่หนึ่งคนนะใครก็ไม่รู้เอ้ยข้ามมันเลย ข้ามมันวู้ ยอดเพื่อน เดี๋ยวนะชมเพื่อนชมเพื่อนชมเพื่อน เอา จะชมเพื่อนกระโดดฆ่าตัวตายวู้ ตาย ตายได้อนาถมากฮะตกไปตายเดี๋ยวนะผมขอหาเพื่อนผมก่อนใครวะ ใครวะ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจจะ เฮ้ยวาร์ปหายไปได้ สุดยอดเลยใครไม่รู้อ่ะเฮ้ยแต่ผมขอชาร์จ วาย ทำไมวะมันมีบั๊กของยูเบอร์อ๋อ ping เยอะ ping เยอะโทษโทษมันเป็นผลของ ping เยอะฮะ ช้าดี อย่าให้ด่านะ นี่ demo เพื่อนยากฉันไม่เคยเจอนายมาเลย ออกทัวร์เบอร์เฟส เฮ้ยยูเบอร์ชาร์จยูเบอร์ชาร์จยูเบอร์ชาร์จไม่เลย ไม่รอยูเบอร์ชาร์จหรอครับ ไม่รอเหรอถ้ากูตายนี่เสียชาร์จฟรีนะเว้ย ตาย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 เอ้ยได้ว่ะได้ได้ได้โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เจ็บเอ้ยชาร์จเลยนั่นแหละสุดยอดบุกบุกบุก บุกเลยจีโกจีโก จีโกถอยกันชาร์จหมดชาร์จหมด โอ้วันนั้นเมื่อกี้ชาร์จเหมือนกัน นั่นก็มีชาร์จเหมือนกัน ตายตายตาย นะฮะก็เป็นบอกไว้แล้วนะครับว่าถึง demo คนนั้นนะฮะจะมีปืนทองใส่หมวกเยอะนะฮะแต่ก็ยังแพ้ได้นะครับถ้าทีมไม่ work กัน หรือทีมอื่นเขา work กว่านะฮะ นั่นคนเขาเยอะกว่าไงคือรู้สึกอะ เรามีกันอยู่แค่สองคนมันมาแบบฝูงอะแถมนั้นเป็น heavy ด้วยอันนี้มันแค่ demo ใช่ไหมจีโกจีโกจีโกมันมาแล้วมันบุกมาแล้ว มันบุกอยุธยามาแล้วเดี๋ยวป้อมแตกอย่าพึ่ง กลับไปก่อนป้อมอย่าพึ่งป้อมอย่าพึ่งแตก ไปจีโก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 ผิวคนนั้นด้วยผิวคนนั้นด้วย ผิวคนนั้นผิวคนนั้น ตาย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  คนนี้เขาเล่นเป็นปะวะ โอเค หิวให้หิวให้ผมมึนว่ะ เดี๋ยวนะขอตั้งสติก่อนไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ โหดสัตว์จริงๆ medic นะฮะบอกเลยครับว่าไม่ได้ kill นะฮะ ไม่สามารถ kill คนได้นะครับ kill ถ้า kill มัน kill ได้ยากเว้ยต้องใช้ เวลาแบบต้องใช้โอกาสดีจริงๆอ่ะถึงจะ kill ได้ นะครับคนเลยไม่อยากเป็นกันนะครับเฮ้ยยูเบอร์ชาร์จจะได้แล้ว เฮ้ยเพื่อนยูโบชาร์จกำลังจะได้แล้วนะครับ ไม่อ๋อยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เฮ้ยชาร์จแล้วชาร์จแล้วเฮ้ยตะปาย อย่าเพิ่งมาตอนนี้ดิครับ อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา นี่นะถึงได้คิวนะต้องใช้โอกาสดีจริงๆนี่ชาร์จแล้วบุก ชาร์จแล้วบุกชาร์จแล้วบุก ชาร์จแล้วบุก ฆ่า snipe ก่อนฆ่า snipe ก่อนเดี๋ยวมันฆ่ากู ชาร์จแล้วบุก ชาร์จแล้วบุก no no heavy ข้างหลัง ชาร์จบุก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  no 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 my friend no ทีมเราไม่มี heavy เลยอ่ะเอ้ยนั้น น่าอาจจะเป็นสายไหนดีครับ snipe เหรอ ผมยังไม่ได้เล่น snipe เดี๋ยววันนี้ขอเล่นหน่อยแล้วกัน ดูว่าจะเลิกกันหรือเปล่า จริงๆนะฮะถ้าจะเฝ้าฐานนะควรจะใช้ sentry อันธรรมดานะครับ มันจะมี sentry สองอย่างไง sentry ใหญ่กับ sentry mini sentry นะครับมันจะแบบ mini sentry เหมาะกับการแบบเป็นฝ่ายบุกมากกว่านะฮะลุกกับรับนะฮะรุกกับรับ ฝ่ายอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรเค้กกับเมะทุยไม่ใช่นะฮะ นี่ไม่ใช่รายการเอาใจสาววายนะเว้ย นี่คือรายการซีเรียสนะครับว่าแต่ทางออกอยู่ไหนวะ ซีเรียสมากเลยทางออกอยู่ไหนวะ เฮ้ยไง exit เรากำลังจะเดินไป จะนั่นใครเอ่ยเฮ้ย นั่นใคร นี่ตายเลยสวัสดีสวัสดี ขอบใจที่ยืนนิ่งๆนะเพื่อน เฮ้ยจำตัวมีดเพื่อเราชนะ นั่นไงเพื่อเราชนะเราจะไปตีมัน ตีมัน ขอฆ่าหน่อยเถอะ ถึงเจ้าจะฆ่าข้าไม่ได้แต่ข้าก็ฆ่าเจ้า ชนะสักที นี่ฮะคือ Team Fortress นะครับ ความสนุกของมันคือการมี taunt นะครับคือ taunt มันคือแบบท่าทางไง ท่าทางแบบ นะฮะอย่างนั้นอ่ะ มันจะทำให้ดูเกมมันแบบสนุกขึ้นนะฮะ คือจริงๆ Team Fortress มันดังได้นะครับเพราะว่าเกมมันฟรีไง แล้วก็ความสนุกมันอยู่ตรงนี้นะคนเลยอาจจะชอบ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ้า จากไหนเอ่ย เฮ้ยตรงนั้นมี heavy heavy กำลังมาน่ะฉันหลอย heavy เฮ้ยเล่น taunt เหรอ เรา ปล่อยไปแล้วกันคนเล่น taunt ถือว่าปลอดภัยแต่ถ้ามึงลุกมาเมื่อไหร่อ่ะมึงโดน มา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 นี่สุดยอดครัช สุดยอดครัชชี่สุดยอดครัชชี่ไม่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น มายืนค้างไว้เหรอครับ บอกแล้วอย่ายืนค้าง แล้วมันก็เล่นทอสเหมือนเดิมอะโด ยิงแม่งเลยหมันไส้ไม่มี medic ว่ะ ขอโทษด้วยที่ฉันไม่ได้เป็น medic จริงๆฉันก็อยากเป็นนะแต่ฉัน ก็แค่อยากจะลองคลาสใหม่ นี่คลาสใหม่ คลาสใหม่ตายเลยสกิททีวี อะไรวะสกิท love สกิท life สกิท love สกิท life สกิททีวีอ่ะ เฮ้ย บอกแล้วอย่าเล่นบอกแล้วอย่าโอ้ย ตายตายตาย ว้าว ตายตายตาย ตายตายตาย ตือฉันไม่มีจาราตี้อะนะ ขอโทษด้วย จาราตี้นะนอกจากจะทำให้แบบจับ spy นะฮะเขาบอกก่อนจาราตี้คือฉี่นะครับ สำหรับคนไม่รู้คิดว่าเป็นน้ำเหลืองเฮ้ย spy อ๋อพวกเรา ไปอยู่ไหน
Surprise, motherfucker.
เห็นแล้วโอ้ยโอ้โห surprise motherfucker เลยเอาละกันนะฮะวันนี้ผมเหนื่อยแล้วนะครับ เฮ้ยโอเค เอาละกันวันนี้ผมเหนื่อยแล้วนะฮะขอขอบคุณนะครับที่รับชมการเล่น Team Fortress อัน noob ๆของผมนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์ ถ้ายังไม่ได้กด sub ก็กด sub นะครับเพื่อติดตามผลงานใหม่ๆของผมนะครับวันนี้ Nomnam gamer ขอลาไปก่อนและ ผมตาย เอื้อ ครับสวัสดีครับโอ้โหมือไปข้างหลังไปเก็บ